สวัสดีจ้า
ปิ้งปลาคอเลยเอาหนึ่งก้อน
ช่องจิราพารวยเด้อจ้ามื้อนี้
ตำเจียว
มาปิ้งปลาเด้อจ้า กินข้าวกับปิ้งปลา
ตำเจียวพริกว่า
มีแก้วอยู่ดอก
มื้อนี้ตาไปหาปลาได้ปิ้งปลาค่อเด้อจ้าได้ปลาค่อมาปิ้ง
มีปลา โอ้มีพริก
ย่าง
กินกับแจ่วบักพริกผงล่ะจ้าจั่งค่อยแซ่บ
เนี่ยไปบ่แรงเบิ่งที่บ้าน นี่ละ
เบิดเรือนก็กินปลาล่ะพี่น้องค่อยย่อยง่ายเนาะ
ผ่านไปบ่แรง มักอ่ะ
ยายเฒ่าก็กำลังสิส่ายข้าว
เอ๊ะ
นั่นที่หนาไม่
ยายเฒ่าส่ายข้าว
เฮ้ย ไอ้บิ๊กอะนี่ล่ะเอ้
ที่หนาไม่ว่อน
ย ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กเฮ้ยล่ะ
ยายเฒ่าส่ายข้าว
เฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะ ไอ้บิ๊กกินข้าวบ่เฮ้ยถามไอ้บิ๊กดู เฮ้ย ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กกินข้าวบ่ไอ้บิ๊กเฮ้ย เฮ้ย นี่ล่ะเฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะ
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้อะไรฮะ
ไอ้บิ๊ก
เอาเขา
เล่นกับบิ๊ก
ไอ้บิ๊กกี่ล่ะ เอ้ไอ้บิ๊กเฮ้ย
น้ำมันเนี่ยน้ำพร้อม
ไอ้บิ๊กกี่ล่ะอีมันอยากกินข้าว
เล่นกับบิ๊กเล่นกับบิ๊ก
มันอยากกินข้าวน้ำน้องฝ่ายเด้อเด้อ
เอา เอา
นี่ล่ะไอ้บิ๊กอะ
เอาดิเอา
เอ้ เฮ้ย
เฮ้ย ให้ว่าวะ
ไอ้จันเอิ้นอย่าดู
จ้าเวลา
เนี่ย
จ้าเวลาจ้าเลย
เอ้ยเดี๋ยวจันเอิ้นวะ เน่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 
เอาพี่เอาไปหาตานะ
พูดอ่ะแม่จันเอิ้นเพื่อ
พวกน้องฝ่ายน้องสองอ่ะ พี่
อันนี้ก็คือสมาชิกในบ้านนะจ้า
ไอ้บิ๊กอ่ะไอ้บิ๊กกีฬา
กำลังรอกินข้าวกับปลาปิ้ง
เอาพี่เอาพี่เอาไก่เอาไก่
ไอ้บิ๊กอยากกินข้าว เอาข้าวเนื้อตุ้ยวะ
เอาเขาป่าตัว
เออ ไอ้บิ๊ก
อันนี้ไม่ใช่เขา
จะเข้ากับยายเฒ่าบ่ลูก
เอาข้าวเนื้อตุ้ยวะ
เอาข้าวเหนียวตุ้ยบ่
เอาพี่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 
เอาข้าวเนื้อตุ้ยไว้ล่ะ
เอาหมดเลย
ไอ้บิ๊ก
เดี๋ยววนมา อั่นพริกปลาเฮาก่อนจ้า
ยกยกยก
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเออ เน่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 
เอาเอาเอา
วนมาพริกปลาเฮาก่อน
เจ๊งดีว่ะมันนี่แม่
ไอ้บิ๊ก
น้อยก็ลูกอมบากันทวัดมาเลยไหม
เอ๊ะ
เรื่องหรอ
น้อยกว่าแต่หันสูงกว่าอยู่
ไม่ได้
สูงกว่า
ลูกสวัสดิ์ไหน
วัดมีสมปอง
มันว่าน้องอีหยังก็ลืมชื่อมันน้องอั่นแม่มันแหม
มันก็ยางมันก็เลยกำลังยืด มันยางกับมันยืด
แต่คนนั้นย่างแต่9 เดือนแล้วเดะ
เอาก่อนแล้วก่อน
โอ้ปลาเฮากำลังเหลืองได้ที่แล้วพี่น้องพลิกอีกรอบนี้ก็ บ่ว่าต้องพลิกอีกเด้อจ้ารอบนี้ก็คือเอาขึ้นใส่จานกินได้เลยเด้อจ้า
หน้ากันหน้ากัน
ปลาค่อนี่คือปลาค่อจากกันหนองเด้อค่ะ ตาเราไปหามาปลาค่อจากหนองนี่สิมีความหอมเฉพาะ
เอาแล้วให้เขาเนี่ย
เด้อค่ะสิแตกต่างจากปลาค่อเลี้ยงเด้อ
ไอ้ว่าจะเอาเองวะ
สิมีความหอมเฉพาะมีความแซ่บเฉพาะ
โอ้ยเขาเอามาถือที่ไหน
เอาไปเปิดที่ไปเช็คให้เราไป ก็ไปสิ
เอารอบนี้ก็คือเอาให้ขึ้นกินได้เลย สิเอามาป้อนลูกแล้วจ้ะทุกคนในครอบครัวก็สิกินปลานี่ล่ะจ้ะ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กแหม
พี่น้องพากันกินข้าวกับหยังแหน่เนาะจ้า เม้นมาบอกแหน่เด้อ
เสียก็ไม่ได้ใส่หมู
เอาไปที่โอ่งมันน้ำสุก นี่ละเขาเอาเสือนี่ละ ให้ปลาพร้อมมา ไปก่อนเขาให้ดู
กับกล้วยก็ได้
เออ
ไอ้บิ๊กแหม
โอ้
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้พี่น้อง FC ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า